สวัสดีครับมาดูเบรกหายเวลาขับไปแล้วเบรกหายเบรกจมนะครับค่อยๆจมลงนะครับเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับ ส่วนมากเราก็จะมองตามล้ออย่างเดียวนะครับว่าเออมีน้ำมันรั่วซึมไหมนะครับน้ำมันเบรกก็ขาดเล็กน้อยนะครับค่อยๆหายนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่าเบรกจมนะครับก็คือเหมือนกับเบรกหายครับส่วนมากเราก็จะมองตามล้อว่าเออเบรกหาย มีน้ำมันรั่วซึมไหมตามล้อคันนี้ไม่มีนะครับแต่เรามาเช็คดูนะครับถอดล้อดูสี่ล้อนะครับ ปรากฏว่าข้างหลังนะครับเบรกรั่วนะครับนี่ครับ นี่ครับ เยิ้มเลยครับเป็นน้ำมันเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากถ้ายางตัวนี้มันดีนะครับน้ำมันมันจะไม่รั่วออกมานะครับ นี่นะครับนี่นะครับผม เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับน้ำมันไหลออกมา ครับ น้อยมากครับบางทีน้ำมันเบรกมันรั่วมันหายเงี้ยมันก็จะอยู่ข้างในนะครับถ้ายางตัวนี้มันดีนะครับ ครับก็จะไม่รั่วออกมานะครับผมอย่ามองข้ามนะครับของพวกนี้ต้องถอดล้อเช็คดูดีกว่าครับชัวร์ที่สุดครับ